เหตุผลที่ทำไมธุรกิจกว่า 500 รายทั่วประเทศไทย ถึงเลือกไว้วางใจ Cash Infinity ในการช่วยลดปัญหาทุจริตของธุรกิจของเขา ด้วยว่าตัวระบบเนี่ยต้องลิงก์กับตัวซอฟต์แวร์ POS ของคุณลูกค้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกๆ ธุรกรรมที่มีการใช้เงินสดจะต้องผ่านระบบซอฟต์แวร์ของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการขายสินค้าหนึ่งอย่างผ่านตัวระบบ หากเป็นการจ่ายแบบเงินสด จะส่งสัญญาณมาที่เครื่อง Cash Infinity เครื่องจะรอรับเงินสดจากลูกค้า หากลูกค้าใส่เงินมาไม่ครบ ตัวระบบก็จะไม่ยังทำการปิดรายการ หากครบปั๊บ หากมีส่วนเกินก็จะทำการทอนเงินออกไปให้ลูกค้า จากเหตุการณ์นี้ เพราะตัวระบบมีซอฟต์แวร์ที่ควบคุมที่ทาง Glory ที่มีอายุกว่า100กว่าปีเนี่ยผลิตขึ้นมาทำให้เขาออกแบบระบบ Audit Trail ในตัวฮาร์ดแวร์ของเขาไว้ด้วย แปลว่าเงินสดที่ออกไปและเหรียญที่ออกไปและเหรียญที่เข้าและเงินสดที่เข้า จะมี Audit Trail ที่อยู่ในฮาร์ดแวร์ log เลยนะครับ ดังนั้นนอกเหนือจากการ